วะ ตีคารู ไม่รู้อะจำไม่ได้อะ
เออไปละไปละ บ๊ายบาย
เอ้า อะไรของเขาวะ
เอาเลย จิมจัดต่อจิมฮากว่า
แล้วเดี๋ยวมิวรู้จักมันตีคาโลด้วยเหรอฮะว่าไงนะพี่เอ
จิมฮากว่า
อะไรฮะอะไร พี่
พี่เอจะไปมันติ
จะไปมึง
ไม่ใช่เคยเล่นกับจิมเคยเล่นกับจิมตอนนั้นอีฟร้องไงจำได้ป่ะ
อ่าจำได้
เปิดมันติแป๊บคืออะไร
อ๋อดอทเอ้ยโทษโทษจุดจุด
คิดถึงอีฟเลยวันนี้ยังด่าอีฟอยู่เลย <laughs> เฮ้ยจิมอย่าไปบอกอีฟนะเดี๋ยวอีฟมันด่ากลับ
ครับผม
ไอในห้องอ่ะไอในห้องอ่ะเรื่องสีผมอีฟอ่ะ
ว่า อ๋อ
อย่าไปบอกนะเดี๋ยวมันด่าเรากลับ
เฮ้ยนี่ก็คือจะกูจะอธิบายในห้องเดี๋ยวกูจะอธิบายก็เดี๋ยวแม่งเข้าข้างน้องไม่ใช่ประเด็นคือมันมีการจ้างให้ทำสีนี้เพื่อจะถ่ายไปลงหนังสือจบนะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง อ๋อ
เออ
อ้าว กูเลย กากเลย เฮ้ยทำไมผมอยู่ยาวแล้ววะจิมเอาลงเอาผมลงเลยดิ
อ่าโอเคโอเค ลงจริงนะ
เออบ๊ายบาย
โอเคเขาขออยู่ข้างบนบ้างนะ เต็งอยู่ข้างล่างนะ
ได้สลับกัน
โอเค
อยากรู้ว่าจะมีใครไหมที่มีความรักแล้วต้องเก็บเอาไว้ และเมื่อได้พบที่ไร ถึงแม้ดีใจก็ต้องฝืนทำตัวเหินห่างทั้งที่หัวใจอยากบอก แต่ก็ดูมันมีอะไรมาขวางเธอต้องทำอย่างไร กับรักที่ทรมาน แม้จะรักจิม เท่าไร เอต้องเคยบังคับใจฉันให้เหินห่าง ทั้งที่ใจเอเองอยากระบายให้ก่อนรู้บ้าง แม้จะรักปอยเท่าไร พอ จัดต่อเถอะ
อ่ะ พี่เอไปแล้ว เออตามนั้น โอเคกลับมา กลับมา